เดี๋ยวไปเที่ยว ป่ะเดี๋ยวไปเที่ยว สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับโฟคุสึนะครับผม วันนี้ผมก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่จะมาเที่ยวภาคอีสานนะครับผม ก็คือจังหวัดเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินทางตั้งแต่ตอนตี 5เลยนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8:46 น.นะครับผม ถ่ายคลิปนี้ได้ถ่ายในวันวาเลนไทน์นะครับผมก็ นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาถ่ายวิวของจังหวัดเลยนะครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ไม่ถ่ายคลิปเที่ยวนานละถ่ายแต่ react แต่ ผมไม่ act อะ แล้วก็คลิปล่าสุด นี้คือคลิปแบบ dislike ค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าไลค์มันยังมีอยู่นะครับผม ก็ทุกคนอย่ากด dislike มากนะครับผมกดไลค์บ้าง แนะนำให้ถึง 1,000 Subscriber นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อ งั้นก็ไปกันเลยครับผมไปกัน ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงเวลาก็ประมาณ 10:22 น.แล้วนะครับผม ก็ตอนนี้อยู่ที่ ปั๊มน้ำมันจังหวัดเลยนะครับแล้วนะครับผม มาพักชิลๆกิน อยู่ที่คาเฟ่อเมซอนนะครับผม นี่ สวยเนาะสวยจริงๆเลย เดี๋ยวเราไป ที่อื่นกันต่อเลยนะครับผม
เมืองเลย
เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อเลยเนาะ ก็ตอนนี้นะครับผมมาถึงเชียงคาน ที่สกายวอล์กแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมมาถึงสกายวอล์กจังหวัดเลยแล้วนะครับผมที่เชียงคานนะครับผม ขึ้นรถแล้วนะครับผม ไปกันแล้วนะครับผม
เอาถุงเกิบค่ะ ถุงเกิบนะคะ อันนี้คือถุงเกิบ ไม่ต้องถอดรองเท้าออกนะคะ เอาสวมครอบรองเท้าของท่านเลยค่ะ ตรงเก้าอี้ตรงทางเข้านะคะ ใกล้ๆทางเข้านั้นก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ หรือว่าจะสวมใกล้ๆทางเข้าก็ได้นะคะ อาหารและน้ำดื่มนะคะ ทุกชนิดนะคะ ห้ามนำเข้านะคะ ฝากไว้ด้านนอกนะคะ ฝากไว้ด้านนอกจ้า พร้อมแล้วเข้าได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเข้าได้ทันทีค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับผม องค์พระใหญ่นะครับผม โอ้
วิงเวียนซีซ่าเนาะค่ะวิงเวียนเมื่อยเนาะค่ะเนาะหรือว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะขึ้นมานะ
ดูยอดวิวสิครับผม
นั่งพักก่อนเนอะค่ะ
ดูยอด
พี่น้องนั่งพักก่อน
ดูชมวิว
ถ้าเข้าไปแล้วนะคะเนาะระดับบันความเซี่ยวนี่บ่คือกันนะคะ บางคนนะคะยันความสูง ค่ะ บางคนยันความสูงนะคะเนาะท่านที่เข้าไปนะคะ วิธีการเดินสกายวอล์กในยามที่แดดฮ้อนแบบนี้นะคะ ให้เดินแบบให้ยางแล้วเชิดเชิดยิงยิงนะคะเดินแบบเชิดเชิดยิงยิงค่ะเป็นยารักษาโรคนะคะ
อ๋อใส่ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาสกายวอล์กแล้วนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นนะคะโรคตัวเหลืองตาเหลืองนะคะโรคดีซ่าน ค่ะ ลดความดันนะคะ แก้เบาหวานนะคะ เอามาต้มเป็นยาสมุนไพรนะคะเอารากมาฝน
โอ้อยู่ตรงนี้บรรยากาศเย็นดีมากเลยนะครับผม
ใบนั้นก็จะมีรสชาติขมๆนะคะ นี่คือประวัตินะคะ บ้านท่าดีหมีนะคะ จึงเป็นที่มานะคะ ของชื่อบ้านท่าดีหมีค่ะบรรพบุรุษของเรานั้นนะคะ จึงได้เอานำพืชสมุนไพรต้นไม้สมุนไพรนี้นะคะ
สวยจังเลยสวยจังเลยนี่
มาเป็น ชื่อหมู่บ้านนะคะ ชื่อหมู่บ้านค่ะ ดีหมีนะคะ หมายถึงต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่
นี่แถวนี้จะแม่น้ำโขง
มีชื่อว่าดีหมีนะคะ
ดู
ต้นดีหมีส่วนท่านั้นก็คือท่าน้ำนะคะ
แม่น้ำโขงนะครับ
จึงเป็นนะคะชื่อของหมู่บ้านท่าดีหมีค่ะ
ที่เจ้าพ่อพญาศรีสุโธสร้างขึ้นมา
นักท่องเที่ยวนะคะที่อยากจะดูต้นดีหมีนะคะ
โอ้
ก็คืออยู่ข้างหลังองค์พระใหญ่นะคะสำหรับต้นดีหมี
แม่น้ำสองสีนั่นสีหนึ่ง นี่สีหนึ่ง
ใบนั้นนะคะ จะรสชาติขมๆนะคะเอามาเคี้ยวนะคะ
เนี่ยเป็น โอ้ทางนี้ไง
นี่ไง
คืนเข้าไปนะคะขึ้นคอเลยทีเดียวค่ะปัจจุบันนี้นะคะได้ประยุกต์มานะคะนำเป็นชาดีหมีนะคะ
เหมือนกับ ที่เจ้าพ่อพญาศรีสุโธสร้าง เหมือนสร้างไว้ อันนี้คิดว่าจะเป็นแม่น้ำน่านนะอันนี้เป็นแม่น้ำโขง
หายดีกันเลยทีเดียวค่ะ นี่คือนะคะประวัตินะคะ บ้านท่าดีหมีนะคะ ชื่อของบ้านท่าดีหมีค่ะ ก็ขอเล่านะคะโดยส่วนนะคะโดยย่อนะคะให้
เป็นแป๊บๆอยู่ขาเนาะ พี่ทิพย์มาหาแม่
ท่านนักเที่ยวนั้นบนภูผาใหญ่นี้ได้รับทราบนะคะ หลายท่านนั้นก็สงสัยนะคะว่าท่าดีหมีนี้นะคะมีหมีหรือว่านะคะมีสัตว์สิ่งมีชีวิตเยอะหรือไม่นะคะ
ดูดิครับผม อันนี้ทุกคนเสียวแน่เสียวแน่นอนไม่เสียว
ค่ะดีหมีนะคะ เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ขึ้นอยู่ตามท่าน้ำนั่นเอง
อะไรวะทำไมรู้สึก
ทางนี้ทางนี้ เดินไป เดินไป ตรงๆเลย ครับ
ไปทีมงานไป
ก็ตอนนี้นะครับผม
ขนาดนี้ลูกตายแล้ว
เหมือนตัวเองแบบแม่ง โคตรเหี้ยเลย นี่ครับบรรยากาศ
นิชายืนก่อนนิชาถ่ายคนเดียวกันไหม ถ่ายกับปูได้ถ่ายกับปูแล้วแล้ว ไม่ต้องกลัวมองอย่ามองอย่ามอง ว่า
ก็ตอนนี้นะครับผม
ยายส้มแกเบิ่งทางนี่ย่างมาโหลด
ดูดิครับ ตอนนี้ใจผมแบบสั่นๆๆมากเลยนะครับผม เหมือนตัวเองบินได้ด้วย โคตรเสียวใครที่เป็นโรค คือถ้าใครกลัวความสูงอย่างเงี้ย คือมาวัดกันได้เลยนะครับผมมาที่นี่เลยครับผมแนะนำเลยถ้าใครชอบความสูงๆอ่ะ นี่ดูดิไป ดีอยู่นะครับ ตอนนี้ใจมันยังได้อยู่ ไม่รู้ได้ไง เป็นไงครับกลัวไหมครับ
กลัว
ตอนนี้ใจมันได้อยู่
ไม่ต้องหันไปทางนั้น หันหน้ามาทางนั้น
สุดยอดจริงนะครับผม โอ้ตอนนี้หลุดออกมาจากนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดีมากเลยนะครับผม โคตรดีอ่ะ จริงนะ ก็สำหรับผมยังไม่เสียวมากนะครับผมไม่เสียวมาก แต่ใครที่ชอบความสูงเนี่ยมาได้เลยนะเนี่ยที่เนี่ย จริงๆเลยนะ มีหลวงพ่อพระใหญ่ให้เรากราบด้วยนะครับผมแต่ว่าตรงข้างหน้าคุณจะเห็นไหมมันมี ของสักการะให้มาสักการะหลวงพ่อพระใหญ่อยู่นะครับผมก็ไปบูชาท่านได้นะ ก็เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับผม รถแล้วนะครับผมเตรียมพร้อมที่จะลงกลับไปรถแล้วนะครับผมไปสถานที่ต่อไปกันเถอะ วันนี้หล่อเนาะหล่อ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ Riverside นะครับผม หรือแพ อรุโนไทยนะครับผม ในเชียงคานรีสอร์ทนะครับผม อัน วิวลำโขงนะครับผม ตอนนี้นะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่แกงขุดคูแล้วนะครับผม
แกง
แกงขุดคูนะครับผม
ไม่ใช่แกงนะ ไม่ใช่แกงแกง
แกง แม่
โอ้โหไม่ คือหมดเท่าไหร่นะ ต้องได้ใครซื้อพี่ว่าแล้วอุตส่าห์ไม่ถ่าย
เดี๋ยวเราดูวิวของแกงขุดคูนะครับผม โอเคไปกันเลย
เอาใหม่เลย
ก็ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ถนนคนเดินจังหวัดเลยนะครับผมหรือในเชียงคานนะครับผม
ครับ มา